สวัสดีครับน้องจอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ตัวผมเองก็มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของน้องจอยครับในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเนาะครับ อ่าน้องจอยก็บอกว่าฝันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับอ่า ในรอบนี้ก็คือฝันคืนวันไหนนะครับน้องจอยผ่านมากี่วันแล้วครับ
คืนวันพระอะค่ะ
ผ่านมากี่วันแล้ว
ใช่ได้สองวันบ่ สองวันสามวันนี่แหละ
อ๋อครับผ่านมาประมาณ สองสาม วันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับครับ อ่าเดี๋ยวให้น้องจอยเล่าความฝันให้ฟังนะครับว่า อ่าฝันเห็นอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ในงวดที่ผ่านมาที่ฝันว่าเห็นรถยนต์กับรถไถของตัวเองชนกันเนาะ
ค่ะหันหน้าชนกัน
แล้วก็ แล้วก็บอกว่า อ่ารถยนต์นะครับท่านผู้ชมอ่าไฟไหม้ตรงห้องเครื่อง
ค่ะไปมา
ครับ แต่แต่คราวนี้ตัวเลขมันไปออกตรงอ่า
มัน
แรงม้า
มันไปออกแรงมา
ของรถไถ
ของรถไถ
ครับ อ่าแรงม้ารถไถน่ะจริงๆแล้วก็คือสามเก้าสาม
ค่ะ
ครับถ้ากัน
สามสิบเก้าแรง
สามสิบเก้าแรงเนาะครับ อ่า เราก็ไม่ได้พูดในความฝันด้วยแต่เวลาฝันมันก็ชอบออกแรงม้าของรถไถด้วยเนาะที่ผ่านๆมาเคยออกสามตัวด้วย
ไม่ได้บอกลง ใช่ ค่ะ ค่ะ ออกสองส่วนมากจะสองบ่อย
ครับ อืมครับ โอเคครับเดี๋ยวในงวดนี้เนาะอ่าจอยฝันว่ายังไงแล้วก็ให้แนวทางตัวเลขเป็นตัวไหนก็ลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ เผื่อท่านผู้ชมเขาชอบด้วยครับโอเคครับเริ่มเล่าเลยครับ
หนูฝันว่าลูกชายหนูคนโตอะค่ะ ขับรถไถเหมือนเดิมอีก ขับรถไถ แต่ว่าขับเนี่ยมารอบบ้านบริเวณรอบบ้านมาปาบที่ให้เรียบ ปาบไปปาบมาไม่ว่าปาบอะไรนักนะ ดินมันจะไหลทิ้งหมดแล้วลูก มันก็ปาบอยู่นั่นแหละปาบไปปาบมาหนูก็ยืนดู ยืนดูโอ้ยมันจะปาบอะไรให้เรียบนักหนาโต๊ะว่ะ
ครับ
อดไม่ได้ก็เลย เห็นปาบเสร็จก็เลยเดินขึ้นมาบนบ้าน
ครับ
เดินขึ้นมาบนบ้าน จะเข้ามุ้งนอนอะค่ะ เข้ามุ้งนอนเห็นพี่โทน พี่โทนนอนแก้ผ้าอยู่ กับไอ้ลูก ไอ้ตัวเล็กๆอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าลูกใคร ลูกตัวเองหรืออะไรก็ไม่รู้นะหนูก็ไม่รู้แต่ว่ามีลูกเล็ก เด็กผู้ชายเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
นอนอยู่ด้วยกับพี่โทนนอนเรียงกัน
อืม
เห็นแล้วก็เห็นพี่โทนนอนแก้ผ้าเอ้า นอนแก้ผ้าอะไรอย่างนี้หนูก็หัวนอนหนูก็ว่าเอ้ยไปนอนอะไรแก้ผ้าอย่างนี้ไม่อายบ่หนูคิดเงี้ย
ครับ
หนูก็มองแล้วมองอีกจนหนูสะดุ้งตื่น
อืม ก็คือจอยฝันในรอบนี้ก็ฝันประมาณนี้
ค่ะ
ครับ แล้วก็ฝันในรอบนี้ก็คือไม่เห็นเลข
ไม่เห็น
แต่ต้องวิเคราะห์จากความฝันเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็คือหลักๆแล้วเห็นลูกชายของตัวเองขับรถขับรถไถอีกแล้ว
ขับรถไถอีกแล้ว
รถไถทะเบียนอะไรนะครับ
หนึ่งสี่สี่ศูนย์
หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ครับ อ่า ที่ว่าแรงม้า สามสิบเก้า
สามสิบสามสามเก้าแรง
ครับ แต่ที่เขียนไว้ตรงอ่าหัวรถก็คือ สามเก้าสาม ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
เขียนหัวรถสามเก้าสามแต่ว่าคนแถวบ้านเขาจะเรียกแค่สามสิบเก้าแรง
อืม ครับครับ อ่า ก็คือตัวน้องจอยฝันเห็นลูกชายขับรถไถครับท่านผู้ชมครับ คันที่จอดอยู่ข้างหลังน้องจอยครับ อ่า ทะเบียนรถก็คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ เนาะครับ อ่า ขับรถปรับดินครับ
ค่ะ
อ้อมบ้าน
อ้อมบ้านเลย
อ้อมบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ อ้อมบ้านหลังนี้เลยครับท่านผู้ชม บ้านไม้หลังนี้เลยครับ ขับปรับดินกลับไปกลับมาวนไปวนมาอยู่ตรงนี้
ค่ะวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ
อืม ครับครับ แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับน้องจอย
หนึ่งเจ็ดสี่
บ้านเลขที่หลังนี้ก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ ครับท่านผู้ชม ไม่แน่อาจจะเกี่ยวกับบ้านเลขที่ก็ได้ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นน้องจอยก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อย
ค่ะ
ก็เลยขึ้นบ้าน
ขึ้นบ้าน
เพื่อที่จะไปนอน
ค่ะ
ในความฝันนี้ก็คือช่วงที่ลูกชายปรับดินก็คือมันเป็นช่วงค่ำแล้ว
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
เห็นแบบเป็นค่ำไม่ใช่ปรับกลางวันเป็นค่ำเลยตอนมืด
เป็นตอนกลางคืน เป็นมืด
ค่ะ
อ๋อ ครับครับ หลังจากนั้นพอขึ้นบ้านว่าจะไปนอนก็
ค่ะ
ไปเห็นพี่โทนเนี่ยถอดเสื้อผ้า
ค่ะ
นอนอยู่กับเด็กคนหนึ่ง แต่เด็กนี่น้องจอยว่าไม่ใช่ลูกตัวเอง
ไม่ใช่
เด็กผู้เอ่ออายุประมาณกี่ขวบน้องจอยหรือว่ายัง
ประมาณขวบสองขวบนี่แหละ
ก็แปลว่าเด็กเด็กเล็กอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ นอนพี่โทนนี่ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดเลย
นอนเนี่ยช่วงเนี้ยเสื้อยังอยู่แต่ว่าผ้ากางเกงอ่ะแก้หมดเลย
อ๋อ
เหมือนว่าเห็นแต่หำ <laughs> พูดง่ายๆนะ
ครับครับ แล้วแล้วแล้วเด็กเด็กนี่ก็ถอดไหม
แก้ออกหมด หนูเห็นไม่ชัดแต่เด็กแต่ว่ารู้ว่านอน
เด็กนี่ไม่ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตดี
แต่พี่โทนนี่ก็คือจำชัดเจน
ค่ะ จำชัดเลยว่า
ว่าเขาถอดช่วงล่าง
ค่ะถอดช่วงล่างออก
อ๋อ ครั้งช่วงล่างนี่ก็คือเห็นหมดเลย
ค่ะ
ครับครับ แล้วอายุพี่โทนกี่ปีนี้เท่าไหร่แล้วน้องจอย
ห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปด
ห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดเนาะเผื่อท่านผู้ชมเขาถามมาเนาะ
ค่ะ
ครับครับก็มีประมาณนี้
ค่ะ
ครับทั้งปริศนาในความฝันแล้วก็ตัวเลขที่อ่าที่อ่าในความฝันคิดว่าน่าจะมามากที่สุดเนาะก็น่าจะบ้านเลขที่แล้วก็ทะเบียนรถที่น้องจอยคุยให้พี่ฟังเนาะ
ค่ะ ค่ะแต่หนูแกไม่เป็นหนูก็เห็นรถหนูก็เอารถอีกแหละ <laughs> หนูว่า
ครับอ่าก็คือตามตัวตามนี้เลยใช่ไหมน้องจอย
ค่ะตามนี้เลย
ครับนี่ครับที่จอยให้ผมเขียนไว้ให้ครับผมก็ถามตามเหตุการณ์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางตัวนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ค่ะ
ครับก็คือตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฝันน้องจอยครับน้องจอยอ่าฝันไม่ได้เห็นเลขครับแต่ ก็คือน้องจอยจะตีใส่บ้านเลขที่หลังนี้ก็คือลูกชายนะครับรถปรับดินครับแล้วก็ขับรถบนบ้าน
ค่ะ
เลขที่หนึ่งเจ็ดสี่
ค่ะ
ครับแล้วพอเสร็จจากนั้นเนาะครับท่านผู้ชม อ่า น้องจอยก็ขึ้นไปบนบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ไปเห็นพี่โทนถอดเสื้อผ้า
ค่ะ
นอนอยู่กับเด็กเด็กนี่เป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายนะครับ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเนาะครับ น้องจอยก็ตีใส่ทะเบียนรถครับหนึ่งสี่สี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมก็คือทะเบียนรถไถครับส่วนแรงม้าก็คือสามเก้าสามเนาะครับท่านผู้ชมตัวนี้ชอบออกมากครับเวลาน้องจอยฝันเกี่ยวกับรถไถเนาะ
ค่ะ
ครับ แต่ทะเบียนรถไถก็เคยฝันก็ออกสามตัวด้วยตอนนั้นนะเนาะ
ค่ะเคยออก
ครับ อ่า และส่วนอายุของพี่โทนเผื่อมีท่านผู้ชมถามมานะครับอายุของพี่โทนก็คือห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดปีครับท่านผู้ชมครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมอาจจะตีเป็นตัวเลข ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับเพราะว่าในความฝันนี่ก็คือแฟนของน้องจอยก็คือพี่โทนถอด อ่าเปื่อยช่วงล่างเนาะ
ค่ะ
ครับก็คือเห็นหมดครับช่วงล่างครับท่านผู้ชมแต่ข้างบนใส่เสื้อ
ค่ะ
นอนอยู่กับเด็ก อ่า เด็กก็คือเป็นเด็กเล็กอะครับท่านผู้ชม ครับอายุประมาณขวบสองขวบเนาะ
ค่ะประมาณนั้น
อันนี้ก็เป็นปริศนาก็ต้อง ตีวิเคราะห์เอาเนาะครับ ก็มีประมาณนี้อ่าตัวเลขที่น้องจอยชอบก็คือตัวไหนบ้างครับนี่ที่ชอบที่สุด
หนูชอบอ่ะ
ครับ
หนูชอบนี่แหละทะเบียนรถ
ทะเบียนรถไถหนึ่งสี่สี่ศูนย์
ค่ะ
ครับโอเคครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีครับแล้วก็อ่าเฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับน้องจอยมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ขอให้ เอฟ ซี เขยอีสานใต้ทุกๆคนนะคะขอให้ ทำการงานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ถูกหวยงวดวันที่ หนึ่งเมษา เป็นรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะคะสา
สาธุครับ
ธุ
ขอบคุณครับ